สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาฉีดยาคุมหญ้า ในไร่มันสำปะหลังแปลงนี้กันนะครับผมมันสำปะหลังแปลงนี้เพิ่งจะปลูกเสร็จเมื่อวานนะครับผมการฉีดยาคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังนะครับเราควรฉีดยาคุมหญ้าภายใน 3-5 วันนับจากวันที่เราปลูกนะครับผมก็คือเราจะต้องฉีดยาคุมหญ้าก่อนที่ท่อนพันธุ์ที่เราปักจะแตกตาขึ้นมานะครับผมอย่างอันนี้พี่โตเพิ่งจะ ปลูกเสร็จเมื่อวานนะครับผม ท่อนพันธุ์ก็จะยังไม่แตกตานะฮะนี้พี่โตชักล่องเอาไว้หลายวันเหมือนกันนะฮะฝ่าจะได้ปลูกนะครับผมเพราะฉะนั้น มันก็จะมีลูกหญ้าขึ้นมาให้เห็นเหมือนกันนะครับผม มีลูกหญ้าให้เห็นเหมือนกันแต่ก็มีไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวในคลิปนี้พี่โตจะฉีดยาคุมหญ้าแล้วก็จะผสมยาฆ่าหญ้าลงไปด้วยนะครับผม ก็จะฉีดทั้งคุมทั้งฆ่าเลยนะฮะรวมไปถึงยาคุมที่พี่โตจะใช้เนี่ย ด้วยความที่หน้าดินแห้งนะครับผมนี่ฮะ หน้าดินแห้งนะครับผมแต่ว่าข้างในนี้เขายังเปียกอยู่นะฮะ ดินข้างในนี้ยังเปียกอยู่แต่บริเวณหน้าดินนี่แห้งนะครับผมถ้าแบบนี้ เราต้องใช้ยาคุมแห้งนะครับผมแรกไม่แน่ใจว่าหน้าดินเนี่ยมันแห้งมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็เลยเตรียมยาคุมน้ำมาด้วยนะฮะตัวอะซีโตคอร์มาด้วยนะครับผมชื่อสามัญอะซีโตคอร์แต่ว่าพอมาถึงไร่แล้ว รู้สึกว่าดินมันแห้งมากเกินไปนะครับผมตัวอะซีโตคอร์นี่ก็คงไม่ได้ใช้นะฮะเก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเลือกใช้เป็น ยาคุมแห้งนะครับผมสามัญฟูมิออกซาซินหรือว่าซูมิโซยาตาพาทิตนะครับผมแล้วก็จะผสมยาฆ่าหญ้าลงไปด้วยนะครับผมยาฆ่าหญ้าที่ใช้ก็จะเป็นยาฆ่าหญ้าชื่อสามัญกลูโฟซิเนตนะครับ ก็จะ ฉีดแบบทั้งคุมทั้งฆ่าเลยนะครับผมอัตราส่วนในการใช้พี่โตจะใช้ ยาคุมซูมิโซยา5 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรหรือว่าประมาณ1ช้อนแกงแบบนี้นะครับผม ส่วน ยาฆ่าหญ้าเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่150 ซีซีนะครับผมในคลิปนี้เราจะ ผสมยาคุมหญ้ากับยาฆ่าหญ้าเนี่ย ลงถังเบ้ฉีดยาเลยนะครับผมจะไม่ได้ผสมลงถังใหญ่สีฟ้า200 ลิตรอันนี้นะครับผมเพราะว่าเนื้อที่มันน้อยนะฮะเนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆแค่นั้นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ ผสมทีละถังนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มผสมยากันนะครับ เราจะตักยาคุมซูมิโซย่า มา1ช้อนนะครับผม1ช้อน ประมาณนี้นะฮะเอาแบบ1ช้อนพอดีพอดีนะครับผมไม่ต้อง1ช้อนปูนะฮะ เนี่ยประมาณ1ช้อนพอดีพอดีนะครับผม1ช้อน จะประมาณ5-7 กรัมนะครับผม จากนั้นเราก็จะเทยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตลงไป150 ซีซีนะครับผม เติมน้ำให้เต็ม20 ลิตรเลยนะครับ ที่พี่โตเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดแบบผ่าข้างแบบนี้นะครับ